สวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม อ่าพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมหาสาระน่ารู้เกี่ยวกับนกกรงหัวจุกมาให้ฟังนะ มันยังอยู่อาหารชนิดหนึ่งนะครับผม ที่ผมคิดว่าเป็นเหมือนยาโดปสำหรับนกเลยนะ ไม่รู้นะครับผมสำหรับคนอื่นนะแต่สำหรับผมผมเคยให้กินแล้ว ผมว่านกมันคึกนกมันดุนะครับผมนกมันจะลิกนะ อ่าแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้กันหรือเปล่านะครับผมว่าอาหารชนิดนี้คืออะไรนะครับผม แต่บอกก่อนเลยนะครับผมอ่า ของชนิดนี้หายากมากนะครับผมอ่าหายากนะจะมาเป็นฤดูนะครับผมอ่า ไม่ใช่ผลไม้ไม่ใช่อ่า พูดง่ายๆคือไม่ใช่ผลไม้หัวหัวดีๆนะ แต่เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับผมที่นกกินแล้วนะ ผมว่าเหมือนยาโดปเลยนะครับผมเพราะว่ามันทำให้นกดุ ไม่รู้นะครับผมผมไม่นกผมกินแล้วผมรู้สึกว่ามันดุนะครับผมแล้วก็มี หลากหลายคนนะ สมัยก่อนที่เขาบอกว่าเขาเขาหาเลยนะ เขาหาสิ่งสิ่งนี้มาให้นกกรงหัวจุกเขากินเลยนะครับผม อ่าพอเขารู้สึกว่ามันยังไงอ่ะ วิตามินมันสูง เข้มข้นนะครับผมเปรียบเสมือน ยาโดปของนกเลยนะอ่าผมเคยทำไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับผมที่เป็นผลไม้เหมือนยาโดปของนกนั่นก็คือ แอปเปิลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ตัดเอาแกนกลางกับเมล็ดแอปเปิลออกนะเพราะว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่ว่านกกรงหัวจุกโดนและตายนะ แอปเปิลให้กินได้แต่ว่าควรหลีกเลี่ยงแกนกลางและเมล็ดในถ้ากินไปแล้วตายนะครับผม อ่า แล้วก็มาต่อนะมาต่อก็คือของชนิดนี้นกกินแล้วนกดุ นกคึกนกริก อ่าผมบอกให้ก็ได้นะครับผม นั่นก็คือ อ่าไข่มดแดงนั่นเองนะครับผม แต่เพื่อนๆจะหายากนะ อ่าผมได้เคยลองเอาไข่มดแดงนะไข่ เป็นไข่ของมดแดงเลยนะ มาให้นกกรงหัวจุกกิน อืมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันหวนไม่หยุดนะนกกรงหัวจุกมันออกเสียง คูคูดูดุด้นด้นนะ อ่ายิ่งให้เพื่อนๆยิ่งให้ในปริมาณที่มากนะครับผม นกของเพื่อนๆจะดุนะ แต่ย้ำก่อนนะนกเพื่อนๆก็ต้องอายุได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเอา นกเหนกเปลียวนกไม่สู้มาแล้วให้กินเนี่ยมันจะสู้ได้อย่างไรนะนกเพื่อนๆก็ต้อง มีสักระดับหนึ่งแล้วนะครับผมในการใจที่จะมาที่จะมีใจปิดเกมเป็นนักสู้นะครับผม อ่าเลยเอาจุดนี้มาฝากนะครับผม และวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมให้เป็นอาอาหารจานเด็ดของนกนะที่นกกินและนกคึกนกสู้นะครับผมสำหรับตัวผมนะครับผมก็ออกตัวไปก่อนนะอ่าก็บอกแล้วว่าสำหรับผมนะผมให้ไข่มดแดง อ่าเป็นยาโดปนะครับผมสำหรับนกและก็เป็นของธรรมชาตินะครับผมที่ธรรมชาติรังสรรค์มานะครับผมเราไม่ได้เล่นสารเคมีเราไม่ได้เล่นของที่ผิดกฎหมายนะครับผม อ่าแต่ว่ามันจะหายากนะมันจะมาเป็นฤดูนะครับผมไข่มดแดงมันจะวาง มันเป็นไข่เป็นฤดูนะบางทีมันเป็นรังแต่ว่าเราไปหามันก็ไม่เป็นตัวนะครับผมมันเป็นไข่สารนะ อ่าแต่ที่ผมบอกนะไม่ใช่ไข่สารมดแดงนะครับผม นั่นก็คือไข่มดแดงนั่นเองนะครับผมไข่มดแดงอ่า ใบขาวๆนั่นเองนะครับผม อ่าถือว่าเป็นยาชั้นยอดสำหรับนกกรงหัวจุกเลยนะครับผมแต่มันหากินยาก มันหายากจริงไหมเพื่อนๆยากไหมว่านะไปขอยทีนึงแล้ว ต้องต่อสู้กับมดแดงไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ อ่าแต่ก็คุ้มค่านะถ้าเพื่อนๆมีก็ หามาให้กินบ้างถึงไปซื้อมามันก็มีราคาแพงนะครับผมไข่มดแดงนะ แต่ผมจัดให้อยู่ใน ยาโดปของนกเลยนะนกกินแล้วนกมันสู้ซ่านะครับผม อ่าผมก็สันนิษฐานไปในว่าในเพื่อนๆก็เห็นว่ามดแดงมันมีเหมือนสถานะเป็นกรดเลยเห็นไหม ท้ายตูดมันนะเห็นไหม อ่าพอกินไปถึงนกมันคึกนกมันสดนกมันดุเลยทีนี้นะ อ่าผมก็เลยจัดให้เป็นอ่าสุดยอดนะสุดยอดในอาหารเหมือนกัน คลิปก่อนบอกไปแล้วว่าเปรียบเสมือนยาโดปคือแอปเปิล คลิปนี้ก็บอกว่า เปรียบเสมือนยาโดปก็คือไข่มดแดงนั่นเองนะครับผมอ่าไข่ใบขาวๆนะเพื่อนๆไม่ใช่เอาไอ้ตัวมดแดงมาให้นะไม่ใช่นะ ผมหมายถึงไข่มดแดง ขาวๆนะครับผม อ่า บวกกับอ่าหาวิตามินให้กินดีๆนะครับผมอืม คึกแน่นอนนะครับผม อ่าแล้วก็ตอนนี้เดินทางมาที่คลิปสามร้อยสี่สิบคลิปแล้วก็ขอขอขอบคุณมากนะครับผม อ่าเดี๋ยว โบนัส YouTube บอกนะผมก็จะไปทำคลิป ซื้อนกกรงหัวจุกให้เพื่อนๆได้ดูสักคลิปนะครับผม อ่าก็จะไปหาเลือกหาซื้อมาเก็บมาไว้นะครับผมตอนนี้ก็ เริ่มมีรายได้จากทาง YouTube ก็อ่าจะซื้อนกมาเก็บมาตุนนะแล้วก็จะ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่า อ่าผมจะไปเลือกนกแบบไหนชอบแบบไหน ซื้อนกมันก็เหมือนอ่ามันต้องมีโชคมีลาภด้วยนะครับผมมันบวกดวงด้วยนะไม่ใช่เราซื้อมาเราจะประสบความสำเร็จทั้งหมดนะครับผมเลยเอามาฝากเพื่อนๆนะครับผม อ่ะแล้วมาต่อที่ไข่มดแดงที่ผมบอกว่า มันสุดยอดนั่นเองนะครับผม อ่ามันสุดยอดจริงๆนะไข่มดแดงเพื่อนๆลองไปหามาให้กินได้นะโดยเฉพาะนกตัวไหนที่เพื่อนๆจะทำให้มันสู้ให้มันคึก เพื่อนๆก็หามาให้กิน อ่าคนกินยังกินไม่ค่อยพอเลยหาไม่นกอีก <laughs> อ่าอันนี้ก็ แล้วแต่นะใครหาได้ก็ไปหาไม่กินแต่ว่าคือเราเอาแต่ไข่ขาวมดแดงนะไม่ใช่เอามาเป็นๆทั้งตัวมดแดงมาด้วยนะ เดี๋ยวมดแดงมันจะเยี่ยวใส่ตานกเดี๋ยว เป็นเรื่องกันอีกนะ มันเคยมีเคสที่ผมบอกน้องว่าใส่ใส่กรงใหญ่ไปแล้ว นกมันร้องมันลิกดีน้องก็เอาไปตามๆนะ แต่ปัญหาคือนกมันไม่บินกลับเข้ากรงนะครับผมอันนี้ก็ สุดยอดเลยนะ อ่า อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสูตรให้กินไข่มดแดงนะครับผม แล้วก็น้ำนี่ฝากไว้ไว้ด้วยนะ มันป้องกันโรคให้ไปเพื่อนๆไปซื้อ ไบโอสิบสองมาใส่ให้นกกินนะ มันเป็นน้ำแดงนะครับผม มันมี มันมันจะเป็นภูมิคุ้มกันให้นกหลายโรคนะครับผม อ่า หลายๆโรคทางเดินอาหารบ้างนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะ ไปซื้อมาไว้ให้กินได้นะครับผม ก็คือไบโอสิบสอง อ่า กินควบคู่ไปเลยกับไข่มดแดงนะครับผม มันจะมีนกบางตัวที่ชอบไข่มดแดงมากนะครับผม อ่า มันสามารถกินเสริมให้นก แข็งแรงนกสู้นกกล้าได้ อันนี้ก็ ฝากให้เพื่อนๆไปลองกันดูนะครับผม อ่า ก็บอกไว้ก่อนนะ นกบางตัวถ้าตัวไหนชอบมาก มันจะเป็นผลดีเลยนะครับผมตัวนกนะ อ่า แต่บางตัวมันไปชอบหนอน มันไปชอบตั๊กแตนเราก็ลองสังเกตดูนะ ทำท่าฝึกฝึกไว้มากๆ ถ้าให้มันให้เนี่ยมันดีใจแบบนั้น ไม่ว่าสัตว์ชนิดใดนะครับผม ถ้าเราฝึกด้วยอาหารนะ มักจะประสบความสำเร็จ แล้วก็เราจับทิกให้ได้ว่ามันชอบหนอน ชอบตั๊กแตน ชอบ อะไรที่มันชอบนะ ไข่มดแดงหรือว่าอะไร แล้วเราจะฝึกมันง่ายนะครับผม เหมือนลิง เหมือนอะไรที่เขาฝึกเขาให้เห็นไหม เขาก็ให้ของที่มันชอบนะครับผม อ่า ฝึกแมวน้ำให้ปลา ทีนี้ก็มันพัฒนา ไอ คิว พัฒนาสมอง นกกรงหัวจุกเหมือนกัน ฝากไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ